Come on, buddy, let's go.
โอเคครับ สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาเล่นนาตายากันนะจ๊ะ อ๋อ ว้าวจ้า ทีมเราฮีโร่แบบ งอมแงมมากเลยนะ เฮ้ย มาทำไมอ่ะ ไป โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย เริ่มเกมเก่าแล้วนะเนี่ย โอ้โห solo rank ก็จะเป็นแบบนี้แหละ นะ ทำใจ การดับฮีโร่กันอะไรเนี่ย จะมาแย่งเวลทำไมเล่า ไป เฮ้ยล่างวันเดอร์ ไอ้แก๊กเนี่ยมันจะมาหาเราทำไมเนี่ย มันต้องเดินไม่ใช่มาหากู ค่อยมาก็ได้ จอเวล4ก่อน แม่ง มาถึงกูก็ร้อนแล้วเนี่ย ตานี้กูจะตกได้แล้วเนี่ย ได้5 2ดาว ได้5 0ดาว อยู่บนเนี้ยไม่ตกแต่ว่า มันจะตกหลายรอบแล้ว โคตรร้อน อย่าเพิ่งไปเบอร์4ก่อน ยังไม่4เลย มาดิ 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 เอาดิ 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 สวยเพื่อน สวยเพื่อน สวย เอาดิ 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 สตันไปดี <laughs> มัน นาตาย่ามันแผ่นนี้มันจริงๆนะ โอ้ย สวย สวยเพื่อน ทำดีเอาไป ทำดีเอาไปเลย โอ้โห กูยิงอะไรกูเนี่ย ยังได้จ้า เดือดว่ะ โคตรเดือด ไป3ตัวได้นะจ๊ะ เอารองเท้านี้ดีกว่ารองเท้า เจาะเกาะเวทนะ จะออกตอนแรกว่าจะออกรถคูลดาวน์แหละ แต่ว่าเหมือนทีมเราขาด damage ไปนะเราออกแม่ง burst ไปเลยทีเดียวไปเลย ทีมเรา damage ไม่พอ จริงๆนะ มีโจ๊กมีเซฟิตเนี่ยทำอะไรไม่ได้หรอก ตูมตามไม่ตายหรอกต้องมีนาตาย่านี่แหละ แต่เราต้องยืนให้ได้อะเล่นนาตาย่า มันเปราะบางเหลือเกินพี่ตูนบอกไว้นะ ซุ่มโจมตี ซุ่มโจมตีฉีด 7K ว่าวอีก โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโดนโถม ตายไปดีเพนด้าตายไปดีตายไปดีเฮ้ย ตายอีกตัวไปอีกตัวไปอีกตัวไหมอีกตัวไป ไม่ตายเว้ยเฮ้ยซิวซิว สองลักฉันรับไม่ไหวกูรับไม่ไหวกูไปแล้ว 7K โดนวะ เดี๋ยวเรายังรอดนะ แขวนพระวัดอะไรวะเนี่ย ฮุกมา ฮุกมา อ้าวแม่ง skill 2ไม่ไป โดน stun อลิส เอ้ยโดน ulti อลิส ไม่น่ารอดว่ะดูจากทรงแล้วเนี่ย อ้อมดีกว่าอย่าเดินอย่าพยายามอย่าเดิน ตรงๆนะจะโดนแพนด้ากับซิลดักนะ เดินอ้อมๆนะ เอาดิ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 รอจังหวะสวยๆเอาดิตอนนี้แหละ ฉีดฉีดฉีดใคร ฉีดใคร หมาป่าหมาป่า นารูโตะอ่ะมึงเป็นนารูโตะเหรอเฮ้ยมึงจะโอ้โห ยังได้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 สวยแต่ป้อมไปหมดแล้ว โอ้ ตอนนี้มันจะ บ่นเยอะหน่อยนะ โอ้โห ป้อมดิป้อมก่อน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเพนด้ากระโดดแบบนั้น ถ้ามาสไลด์มาก่อนนี่เราไม่รอดนะ มาถึงมันกระโดดไปเลย เอาดิ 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 ชุดเดียว ชุดเดียว ชุดเดียวหาย ชุดเดียวหาย ไอ้น้อง อย่ามาแหยมป่าข้า เราต้องหลบในป่าบ่อยๆอะเล่นอีนาตาย่าเนี่ย อีหน้าหนอนเนี่ย พยายามอยู่ในป่า อยู่หลังเพื่อนไว้นะ อย่าให้มันเห็นตัวเราอะ ล่างวะ ล่างวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจัดดิ จัดดิ โอ้โห โดดลม บนยังไงบน 7K 7K คอมโบ เป็นคอมโบเหมือนกันนะ ฮุกมาแล้วก็นาตายาชุดเดียวจอดอะเป็นคอมโบเหมือนกัน เห็น pro player เขาเล่นกันเยอะ แรงมากอะ ยังไง ยังไง โดนอีกแล้ว Legendary แล้วนะจ๊ะ 7ไปแล้วนะ พอเราได้ Boomstick เสร็จแล้วก็ออกไอ้มงกุฎนะ ช่วยเรื่อง damage หน่อย เอ้า ใช่ไปไหนวะเนี่ย คือว่าตอนนี้เราต้องออก damage หนักๆไปเลยเจาะเกาะเวท เพิ่มพลังเวท ไม่งั้นเรา ไม่ได้ kill อะ 7K 7K สุดสุดจริง มาวะเริ่มดีแล้ว เริ่มไม่ร้อนแล้ว โอ้ยไปหลบได้ไง อ๋อหลบได้ไงวะ เล่นสนุกนะนาตายาเล่นสนุก แพทนี้ทำให้เล่นสนุกขึ้นเยอะเลย ถ้ามีโลมดีแท้งดีแบบเนี้ยเราเล่นสบายนะนาตายา คือว่าเป็นตัวที่เล่นได้เลยแหละซีซั่นเนี่ยเป็นตัวหลักได้เลยแหละ ดูเชิงกันก่อนดูเชิงก่อนดูเชิง ปึ๊ด แม่งร่างเราอีกแล้ว วันเดอร์กู เรียบร้อย น่าจะยาก น่าจะยาก น่าจะยากต้องแบกแล้วใช่ไหม Start of new เบิร์ดต่อไปเบิร์ดต่อเนื่อง สุดท้ายน่าจะออกสมุดนะสมุดเวทเขียวๆ แต่ว่า โอ้โห กูตายดีกว่าไอ้สัส <laughs> เราพลาดเองเราพลาดเองเนี่ย เริ่มร้อนแล้วเนี่ย เฮ้ย แย่งได้ ไอ้สัส ยังไงวะ เฮ้ยยืนนานยืนนานอยู่ยืนนานอยู่เร็วเร็วเร็ว มาเร็ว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 เซฟิตช้าไอ้สัส เร็วเร็ว วิ่งแบบพี่ตูนเร็ววิ่งแบบพี่ตูน เร็วเออสวย ได้อยู่ได้อยู่โจ๊กเออสวยอยู่ เจ็ดเคเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยดิ กูมาแล้วกูมาแล้ว กูมาแล้วกูมาแล้วสวยเพื่อน เมื่อกี้กูยังหัวร้อนอยู่เลยไอ้สัส ทำดีทำดี โอ้ย หัวร้อนจริงนะเล่นโซโล่เดี่ยวเนี่ย เป็นอะไรที่แบบ สุดๆอ่ะ เฮ้ย มาทำไมมาซื้อไข่ไก่ แล้วกูก็ ตายแล้ว สวยโจ๊ก สวย ก็ตายอยู่เลย มันล้วงว่ะออกเลยดีวะ น่าจะออกลูกแก้วว่ะ แต่เราก็ขาด damage อะถ้าเราไม่ออกหนังสืออะ แต่มันก็ได้แล้วนะ damage มันฟาร์มอย่างเดียวอะเซฟิตอะ เติมหญ้าไหมกูมีเอาไหม เติมหญ้าไหมหญ้าบดเอาไหมนะ20ขายต่อ20 เย็ดเค เย็ดเคได้ด้วย แล้วก็ตายด้วยไหม เอาดิ มาแล้วกูมาแล้วกูฉีดกูนักฉีด กูฉีดกูฉีดแล้วกู ตายบ่อยจังวะ ไม่ไหวแล้ววะ คอนไป คอนไป แม่งเอ้ย ไม่เข้ากันวะ นี่ไปป่ะ คนเปิดมักจะรอดนะ ไอ้คนเปิดมักจะรอด จริงๆ นี่มันเปิดได้ไหม คนตามมักจะตายคนเปิดมักจะรอด เอาดิเอาดิ ฉีด ไม่ไหวแล้วนะเซฟิต ต้องเปลี่ยนวะไม่ไหววะโดนซิลล้วงชุดเดียว เอ้าโดนคัดโอ้โหอันติอลิส กล้วยกล้วย สวย สวย แรงอยู่ สกิลกูแนวหลังแรงอยู่ 7K หมดดง What the hell 7K มาว่ะ โดนดิมานี้ก็โดนดิ โอ้ยมันอึดแล้วว่ะ โดนดิ โดนไปดิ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 สวย จบไม่ได้จบไม่ได้กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน กลับก่อน กลับมาเร็ว โอ้โหมึง ทำเซียนมันเรียนมากแล้ว กราบ โอ้โหมึงวิ่งเร็วกูอีก โอ้โห skill เราแรงแล้วนะเราออกไอ้ลูกแก้วดีกว่าแม่ง ไม่งั้นเราตายโดนซิลล้วงชุดเดียวเป็นด้าชุดเดียวตาย เอาลูกแก้วมากันดีกว่า มาแล้ว อาติกออฟใช่ไหม ไปรวมดักเสเลยไป เร็ว ไปดี รวมดี โอ้เซฟิตมึงบ้าฟาร์มไปถึงไหนวะ เดี๋ยวก็มาไม่ทันอีก น่าอยู่ในป่านะระวังเช็คก่อน เอออีกแล้ววันเดอร์มึง skill ไปก่อนนะ ก็เฮ้ยบวกแล้วบวก ความจริงถ้าไม่มีตัวถ้าเรามีตัว damage เยอะๆเราออกเป็น slow ก็ได้นะไอเนี้ย น้ำกระทา slow ก็ได้นะแต่เรา ไม่มี damage ไงไม่มีตัวทำ damage เยอะๆไงเราก็ burst สาย burst ไปเลย ฉีดอลิตาย มาทำไมตายอีกแล้วมาทำไม โคตรโคตรแรง ของตายแล้วจ้าน่าจะมีออร่า โมเอ้ยเหลืองๆนะ ขอนะ ดูเกาะขึ้นมาดิ เวทเราเยอะเกาะนาตาย่าขึ้นมาเยอะเหมือนกัน ใช่ป่าวะ ถ้าเรามีพลังเวทเยอะใช่ไหมเกาะมันจะขึ้นมาเยอะ อันติมันอะ ใช่ป่าวะใช่แหละ เฮ้ย โอ้โหสวยเพื่อน สวยสวย ดูสวย ดูดลมโอ้กูกดอะไรของกูเนี่ย แล้วกูจะออกมาทำไมเนี่ยโอ้ สวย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  โอ้ย เฮ้ย โดนเลยวะ เชี่ยโดนเลยวะ เฮ้ย จบแล้วจบ ขอบคุณทีม ขอบคุณทีมมากๆนะครับผม จีจีจ้า โหเหนื่อย โอเคจบไปแล้วนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แม่งโคตรร้อนเลย โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย